สวัสดีครับท็อปนะครับผม
สวัสดีครับ ผมมอสนะครับ
วันนี้เราสองคนนะครับเป็นตัวแทนจากทีม Business Development นะครับ วันนี้เรามี Product นะครับผมที่ launch ออกมาใหม่ ซึ่ง Product ของเราตัวนี้คืออะไรครับคุณมอส
อันนี้ก็คือตัว แอล ที แอล Service นะครับ
อ่า ครับ
หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า แอล ซี แอล มาก่อนแต่ แอล ทีแอล
อ่า
จะยังไม่เคยได้ยิน
อ่า แอล ที แอล คืออะไรครับผม
แอล ที แอล ก็คือการขนส่งทางรถข้ามแดนนะฮะ เพียงแต่ว่ามันเป็นการที่เราสามารถคอนโซลตู้ได้
อ่า
ข้อดีก็คือว่ามันจะตอบโจทย์กับลูกค้าที่มีของไม่เยอะ
อื
อ่าสมัยก่อนบางทีมีของน้อย
ม
ต้องเหมาตู้ค่าใช้จ่ายสูงอะไรพวกนี้
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่มีของน้อยก็ไปได้เลย
อื ม อ่าแสดงว่าต่อไปนี้คือของไม่เยอะก็ขนเป็น
ของไม่เยอะ
cross border ได้
ก็ขนได้นะครับอันนี้ก็คือตัว
อ่า
แอล ที แอล ของเราเนี่ยเราเสิร์ฟเป็น
ครับ
door to door service เลย
อืมเป็น door to door เลย
นะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็คือเราจัดการให้หมด รับตั้งแต่หน้าประตูโรงงานยันส่งให้คุณถึงที่ได้เลย
อืม อ่า
นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ณปัจจุบันเราอาจจะได้ยินว่าสถานการณ์เรืออาจจะมีdelay บ้าง ตัว แอล ที แอล Service เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ในส่วนของ lead time
อื
ตรงนี้ได้นะครับ
ม
ก็เพราะว่าตัวรถเนี่ย schedule มันค่อนข้าง fix แน่นอนนะครับ
อื
เราออกเป็นทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ม อ่า
เพราะฉะนั้นก็จะมีทางเลือกให้กับลูกค้าได้
ก็คือ schedule มันก็คือ weekly เหมือนเหมือนเรือถูกไหมฮะอ่า
เหมือนเรือเลยใช่แต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ต้องไปเรื่องของ port congestion อะไรพวกนี้นะครับรถมันก็จะวิ่งยาวออกมาได้เลย
อ่า อืมเพราะว่ามันไม่ต้องผ่านท่าเรือ
ไม่ต้องผ่านท่าเรือใช่
อ่าก็คือจะหลีกหนีปัญหาเรื่องของตัว port congestion หรือเรื่องของความหนาแน่นต่างๆที่เกิดขึ้นในท่า
ก็จะได้รับ benefit เรื่องของ lead time ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าจริงๆ
อืม
รถจากสิงคโปร์วิ่งเข้ามาเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ สาม วันเท่านั้นเอง ท่านไหนที่สนใจ service ตัวนี้นะก็ติดต่อเข้ามากับทางทีมงานของ
อ่าครับ
WICE ได้เลยเนาะเราพร้อมให้บริการ
อืม สอบถามมาเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้
ได้เลยครับ
อ่าโอเคครับผมไว้ใจให้ WICE ดูแลเพราะเรา take care ลูกค้าคนเดียวกันสวัสดีครับ
ไว้ใจให้ WICE ดูแลเพราะเรา take care ลูกค้าคนเดียวกัน